หลิ่วหมิงตอนที่ 1085 ภารกิจของราชายมโลกปี้เหยียนเดินมาถึงริมโต๊ะก็ลงมือชงชาจิตวิญญาณกาหนึ่งด้วยตนเองแล้วรินให้หลิ่วหมิงถ้วยหนึ่ง กลิ่นชาหอมสะอาดจางๆลอยโชยมาทันที หลิ่วหมิงมองถ้วยชาตรงหน้าแอวบหนึ่งแต่ไม่เอื้อมมือไปหยิบ เห็นหลิ่วหมิงระวังระไวเช่นนี้ปี้เหยียนกลับไม่ได้เผยความไม่พอใจแต่อย่างใด ตรงกันข้ามหลังจากรินชาจิตวิญญาณให้ตนเองดื่มถ้วยหนึ่งโดยไม่มีสีหน้าผิดปกติสักนิดอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับหลิ่วหมิงก็เอ่ยปากต่อว่า ไม่ปิดบังพี่อินฮันฐานะที่แท้จริงของข้าคือเป็นแม่ทัพมืดคนหนึ่งในกองทัพวารีมืดของท่านราชายมโลก หลิ่วหมิงฟังจบสีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแม้เขาเดาได้อยู่ก่อนแล้วว่าปี้เหยียนคงมีฐานะไม่ธรรมดา แต่ก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นถึงแม่ทัพมืดแห่งกองทัพวารีมืด เขามาถึงเมืองปี้โยวอได้ช่วงเวลาหนึ่งแล้วจึงนับว่าเข้าใจสถานการณ์ในเมืองอยู่บ้าง เมืองปี้โยวอแห่งนี้คือเมืองเอกของแดนวารีมืดและเป็นที่พำนักของราชายมโลก ใต้ปกครองของราชายมโลกย่อมมีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ไม่น้อย ในเมืองปี้โยวอขุมกำลังใต้สังกัดราชายมโลกหลักๆแบ่งออกเป็นสองส่วนหนึ่งในนั้นก็คือกองทัพหยกมืดเทียบได้กับกองทหารรักษาเมืองของเมืองต่างๆในยมโลกรับผิดชอบดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยและการคุ้มกันในยามปกติของเมืองปี้โยวอ กองทัพหยกมืดมีคนมากมายล้วนแต่เป็นเผ่ายมโลกที่แม่ทัพมืดธรรมดาใต้บัญชาของราชายมโลกเลือกมาตามใจ นอกเหนือจากนั้นก็คือกองทัพวารีมืดซึ่งเป็นกลุ่มองครักษ์ที่ราชายมโลกเลือกด้วยตนเอง อีกทั้งยังเป็นกลุ่มคนสนิทที่แท้จริงของราชายมโลกด้วย กองทัพวารีมืดมีจำนวนคนไม่มากแต่ล้วนเป็นลูกน้องคนสำคัญของปี้โยวอ แม่ทัพมืดของกองทัพวารีมืดย่อมเป็นคนสนิทของปี้โยวอ ผู้ที่ถูกยอดฝีมือระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ต้องตาได้ย่อมไม่มีทางธรรมดาเช่นนี้อย่างที่เห็นภายนอก ที่แท้พี่ปี้เหยียนก็ฐานะสูงส่งมิน่าจึงตามมาหาข้าน้อยได้ง่ายดายเช่นนี้ เสียมารยาทแล้วจริงๆ ในใจหลิ่วหมิงครุ่นคิดอย่างรวดเร็วพร้อมกับประสานมือคำนับ พี่อินฮานไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไป ข้าเพียงแค่บังเอิญเห็นสหายในงานประมูลครั้งนี้เท่านั้น ก่อนหน้านี้ไม่ทราบว่าพี่อินฮานมาถึงเมืองปี้โยวอด้วย มิเช่นนั้นคงไปเยี่ยมเยือนที่บ้านนานแล้ว ปี้เหยียนหัวเราะฮ่าฮ่าเอ่ยขึ้นมา หลิ่วหมิงหัวเราะหึหึสีหน้าไม่แสดงท่าทีแล้วและไม่เอ่ยตอบอะไร เอาละสนทนาสัพเพเหระพอเท่านี้ความจริงข้าเชิญพี่อินฮานมาที่นี่ก็เพราะมีเรื่องหนึ่งต้องการขอให้พี่อินฮานช่วยจริงๆ ปี้เหยียนหุบรอยยิ้มแล้วเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าจริงจัง อ้อเรื่องที่แม้แต่พี่ปี้เหยียนยังไม่อาจจัดการได้ ข้าชักจะสงสัยใคร่รู้อยู่บ้างแล้ว หลิ่วหมิงเลิกคิ้วเรียวแล้วล้างหูรอฟัง ความจริงเรื่องนี้เริ่มเมื่อ40กว่าปีก่อน ท่านปี้โยวอสั่งภารกิจหนึ่งด้วยตนเอง ปี้เหยียนถอนหายใจแผ่วเบาครั้งหนึ่งแล้วเอ่ยต่ออย่างเชื่องช้า เรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านราชายมโลกย่อมไม่ใช่เรื่องที่ผู้เพิ่งเข้าสู่ระดับแก่นแท้ตัวเล็กๆคนหนึ่งจะเข้าไปยุ่งได้สหายไม่ต้องพูดต่อแล้วเชิญคนอื่นเถิด หลิ่วหมิงเพิ่งฟังได้สองประโยคก็หน้าถอดสีเอ่ยขัดกระทันหันออกปากปฏิเสธทันที พี่อินฮันอย่าเพิ่งรีบร้อนเรื่องนี้มีสาเหตุอื่นจึงมีเพียงสหายที่ช่วยเหลือได้อีกทั้งข้าเชื่อว่าหากพี่อินฮันได้ฟังเรื่องค่าตอบแทนจากข้าแล้วน่าจะไม่มีทางปฏิเสธปี้เหยียนเอ่ยเรียบๆในถ้อยคำเผยความมั่นใจในตนเอง หลิ่วหมิงขยับมุมปากแต่กลับไม่ได้พูดอะไรออกมา หากข้ามองไม่ผิดวิชาที่พี่อินฮันฝึกฝนน่าจะเป็นวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬสินะ เห็นหลิ่วหมิงไม่เอ่ยปากปฏิเสธปี้เหยียนย่อมเปลี่ยนประเด็นถามขึ้นมาทันที พี่ปี้เหยียนกล่าวไม่ผิดวิชาที่ข้าฝึกฝนก็คือวิชานี้หรือท่านก็แตกฉานวิชานี้ด้วย หลิ่วหมิงยอมรับอย่างตรงไปตรงมาแล้วย้อนถามกลับหนึ่งประโยค ฮ่าฮ่านั่นก็ไม่ใช่แต่ข้ารู้ความเป็นมาของวิชานี้อยู่บ้างเล็กน้อยปี้เหยียนอ้าปากหาวแล้วเอ่ยตอบ แม้ข้ามีวาสนาบังเอิญได้ฝึกฝนวิชานี้แต่ข้ากลับไม่รู้ประวัติความเป็นมาของมันมากนักขอพี่ปี้เหยียนสั่งสอนด้วยดวงตาหลิ่วหมิงทอประกายแต่สีหน้าไม่เปลี่ยนสักนิดตอนที่เอ่ยขึ้นมา คำว่าสั่งสอนคงไม่กล้ารับตามที่ข้ารู้มาความจริงแล้ววิชานี้เป็นวิชาที่ราชายมโลกนามหมิงอวีเมื่อหลายหมื่นปีก่อนเป็นผู้สร้างขึ้นมาเคยแพร่หลายอยู่ช่วงหนึ่ง แต่นอกจากราชายมโลกผู้นั้นที่คิดค้นวิชาภายหลังมีเผ่ายมโลกน้อยคนนักที่จะฝึกฝนวิชานี้จนถึงขั้นปลายหลังจากเผ่ายมโลกมากมายได้วิชานี้ไปเมื่อฝึกฝนถึงระดับหนึ่งแล้ว ไม่ทราบเพราะสาเหตุใดจึงไม่อาจก้าวหน้าได้อีกแม้วิชานี้จะมีประโยชน์ต่อการฝึกฝนร่างกายอยู่บ้างแต่หากไม่อาจฝึกฝนคุกมืดได้พลังย่อมด้อยกว่าวิชายมโลกวิชาอื่นอยู่ไกลด้วยเหตุนี้วิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬจึงเป็นวิชาที่เหมือนไร้ประโยชน์วิชาหนึ่งสำหรับเผ่ายมโลกทั่วไปตอนนี้มีน้อยคนนักที่จะฝึกฝนวิชานี้ปี้เหยียนโบกมือแล้วเอ่ยอย่างเอื่อยเฉื่อย ที่แท้เป็นเช่นนี้พี่ปี้เหยียนรอบรู้กว้างขวางจริงๆหลิ่วหมิงพยักหน้าสีหน้าบ่งบอกว่าเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้ว วิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬนี้มีต้นกำเนิดมาจากยมโลกจริงๆตามที่ปี้เหยียนเล่าวิชานี้เหมือนจะมีข้อด้อยใหญ่หลวงแต่เขาฝึกฝนมาจนถึงวันนี้แม้ยากลำบากอยู่บ้างแต่เหมือนจะไม่ได้ฝึกฝนยากเช่นนั้นดังที่ปี้เหยียนกล่าวมา หรือว่าวิชานี้จะเหมาะให้เผ่ามนุษย์ฝึกฝนมากกว่าหรือ ขณะที่หลิ่วหมิงกำลังครุ่นคิดกับตนเองปี้เหยียนก็เอ่ยต่ออย่างสบายๆตอนนั้นพี่อินฮันอาศัยวิชานี้ฝึกฝนจนถึงระดับแก่นเสมือนวันนี้ยิ่งบรรลุระดับแก่นแท้เป็นผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นอย่างแท้จริงแต่พี่อินฮันอาจไม่รู้พลังที่แท้จริงของวิชานี้ความจริงไม่ได้มีเท่านี้มิเช่นนั้นราชายมโลกหมิงอวีเมื่อตอนนั้นคงไม่อาจอาศัยวิชานี้เพียงวิชาเดียวชื่อเสียงเลื่องลือในยุคหนึ่ง อ้อวิชานี้ยังมีหนทางให้ยกระดับอีกหรือเชิญสหายสั่งสอนสักหน่อยเถิดหลิ่วหมิงฟังจบก็ตกตะลึงอย่างแท้จริงรีบถามขึ้นมา เมื่อตอนนั้นเขาได้วิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬชุดนี้มาจากกำแพงเก็บเงาของนิกายปีศาจทั้งหมดแบ่งเป็น6ขั้นยามนี้ทั้ง6ขั้นเขาล้วนฝึกสำเร็จหมดแล้วหลังจากบรรลุระดับแก่นแท้ตอนมีพลังของ6มังกร6พยัคฆ์ก็จริงแต่เห็นชัดยิ่งว่าหากต้องการก้าวหน้าอีกขั้นยากแสนยาก แต่ในเมื่อวิชานี้เกิดจากมือของราชายมโลกระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์หากจะมีความยอดเยี่ยมประการอื่นที่เขาไม่รู้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนัก สาเหตุที่วิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬฝึกฝนยากเช่นนี้อีกทั้งแม้บรรลุขั้นปลายก็ไม่อาจสำแดงพลังเช่นเมื่อครั้งกระโน้นได้ความจริงเป็นเพราะมันขาดวิชาเสริมที่คู่กันวิชาหนึ่งวิชานี้เมื่อตอนนั้นราชายมโลกหมิงอวีจงใจปิดบังเอาไว้ ด้วยเหตุนี้คนที่รู้ว่ามันมีอยู่จึงน้อยนิดไม่กี่คนแต่บังเอิญหลายร้อยปีก่อนข้าได้บันทึกหมิงอวีมาเล่มหนึ่งน่าจะเป็นมรดกของราชายมโลกหมิงอวีตนนั้นเมื่อตอนนั้นในนั้นไม่เพียงบันทึกเคล็ดลับการฝึกฝนวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬกับวิชาเสริมพิเศษวิชานี้เอาไว้ทั้งหมดแต่ยังมีข้อคิดและสิ่งที่ราชายมโลกผู้นั้นบรรลุระหว่างฝึกฝนวิชานี้อีกจำนวนหนึ่งด้วยพี่อินฮันสนใจบันทึกเล่มนี้หรือไม่เล่า ปี้เหยียนเอ่ยอย่างไม่รีบร้อนเขาสะบัดมือเรียกคัมภีร์หน้าตาเก่าแก่เรียบง่ายสีฟ้าอ่อนเล่มหนึ่งออกมาจากในแขนเสื้อ สายตาของหลิ่วหมิงจ้องคัมภีร์เล่มนี้เขมองอสีหน้าเปลี่ยนไปมาไม่หยุดทั้งร่างนิ่งไม่ขยับ บันทึกเล่มนี้สำหรับเขาย่อมมีค่ามากอย่างที่ไม่ต้องบอกไม่เพียงมีวิชาเสริมของวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬแค่ข้อคิดเกี่ยวการฝึกฝนของยอดฝีมือระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ก็เรียกได้ว่าเป็นสมบัติอันประมาณค่ามิได้แล้ว ก็เหมือนที่ข้ากล่าวเมื่อครู่หากพี่อินฮันยินดีช่วยข้าอีกแรงข้าจะมอบบันทึกเล่มนี้ให้สหายเป็นอย่างไร ปี้เหยียนเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของหลิ่วหมิงอยู่ในสายตาหลังจากแย้มรอยยิ้มน้อยๆก็เอ่ยต่ออย่างสบายๆบันทึกเล่มนี้ล้ำค่าปานนี้สหายยินยอมมอบให้จริงหรือ ในที่สุดหลิ่วหมิงก็เอ่ยปากย้อนถามหือหือแม้ของสิ่งนี้จะล้ำค่าแต่ข้าอ่านมาหลายรอบแล้วเนื้อหาด้านในเกี่ยวกับวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬเท่านั้น แต่ตอนนี้เผ่ายมโลกที่ฝึกฝนวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬมีน้อยนิดไม่กี่คนต่อให้หยิบไปแลกในงานประมูลก็คงจะไม่อาจได้ราคาที่พึงพอใจเกรงว่าคงมีแต่ในสายตาพี่อินฮานมันจึงจะเป็นสมบัติล้ำค่าประมาณค่ามิได้มิเช่นนั้นข้าคงไม่หยิบออกมาง่ายดายเช่นนี้ปี้เหยียนหัวเราะหือหือแล้วเอ่ยตอบอย่างไม่ใส่ใจสักนิด พี่ปี้ต้องการให้ผู้แซ่อินช่วยอย่างไรในเมื่อข้าตอบแทนที่สหายยินดีมอบให้ล้ำค่าเช่นนี้เรื่องนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องเล็กพลังของข้ามีจำกัดแม้ต้องการบันทึกเล่มนี้มากแต่ก็ถนอมชีวิตน้อยๆของตัวเองมากกว่าแววตาของหลิวหมิงเยือกเย็นขึ้น เป็นดังเช่นนี้ที่ข้ากล่าวก่อนหน้านี้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ท่านราชายมโลกสั่งเมื่อตอนนั้นเนื้อหารายละเอียดข้ายังเปิดเผยก่อนไม่ได้บันทึกหมิงอวีเล่มนี้มีค่าประมาณไม่ได้ต่อพี่อินฮานหากต้องการจะไม่เสี่ยงอันตรายสักหน่อยได้อย่างไร ปี้เหยียนฟังแล้วดวงตาก็ทอประกายวิบวับ หลิ่วหมิงเงียบไปทันทีปี้เหยียนกลับยกถ้วยชาจิบชาจิตวิญญาณอีกคำหนึ่งอย่างไม่รีบร้อน ราวกับมั่นใจว่าหลิ่วหมิงจะไม่มีทางปฏิเสธ ได้เรื่องนี้ข้ารับปากไม่ทราบพี่ปี้เหยียนจะลงมือเมื่อใด ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดสุดท้ายหลิ่วหมิงก็ถอนหายใจยาวเฮือกหนึ่งแล้วเอ่ยออกมา เขาชั่งน้ำหนักอยู่นานในที่สุดก็ไม่อาจทิ้งบันทึกหมิงอวีเล่มนั้นได้ อีกทั้งพลังของเขาในตอนนี้สิ่งที่อันตรายต่อระดับแก่นแท้สำหรับตัวเขาก็ไม่นับเป็นสิ่งใดทั้งสิ้น พี่อินฮานช่างเด็ดขาดเพื่อภารกิจครั้งนี้ข้ายังเชิญสหายตนอื่นมาอีกหลายตน หลังจากนี้2 เดือนจะรวมตัวกันอีกครั้งแล้วค่อยออกเดินทางอย่างเป็นทางการ ปี้เหยียนเห็นหลิ่วหมิงรับปากแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าลุกขึ้นยืน ถ้าเช่นนั้นก็ดีข้าจะกลับที่พักก่อนพี่ปี้เหยียนเตรียมตัวพร้อมแล้วก็มาหาข้าอีกครั้งแล้วกัน หลิ่วหมิงก็ลุกขึ้นยืนเช่นกันหลังจากเอ่ยลาปี้เหยียนคำหนึ่งก็หมุนตัวจะเดินออกไปด้านนอก พี่อินฮานรอประเดี๋ยวก่อน ปี้เหยียนเอ่ยปากเรียกหลิ่วหมิงไว้ หลิ่วหมิงได้ยินก็หมุนตัวกลับมา ดวงตาฉายแววตั้งคำถาม ปี้เหยียนไม่พูดพร่ำโยนคัมภีร์สีฟ้าในมือให้หลิ่วหมิง หลิ่วหมิงยื่นมือรับไว้อย่างไม่ทันคิด เขาใช้จิตสัมผัสกวาดด้านในรอบหนึ่งแล้วมองปี้เหยียนอย่างไม่เข้าใจ พี่ปี้นี่หมายความเช่นไร ภารกิจครั้งนี้วิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬจะเป็นส่วนสำคัญยิ่ง แม้ยามนี้เจ้าฝึกฝนได้ถึงขั้นสูงมากแล้ว แต่ก็ยังห่างจากจุดที่จะทำภารกิจสำเร็จอยู่อีกเล็กน้อย บันทึกเล่มนี้มอบให้เจ้าก่อนหวังว่าพี่อินฮานจะใช้เวลา2 เดือนนี้ศึกษาให้มากที่สุด พยายามยกระดับพลังของวิชานี้ให้ได้2 เดือนหลังจากนี้ข้าจะเดินทางไปทดสอบพลังวิชานี้ของพี่อินฮาน ต้องบรรลุเงื่อนไขที่ข้าตั้งไว้เท่านั้น พวกเราจึงจะลงมือได้ ปี้เหยียนอธิบายพร้อมรอยยิ้มกว้าง เท่าหากถึงเวลาผู้แซ่อินไม่บรรลุเงื่อนไขของพี่ปี้เหยียน หรือเอาของสิ่งนี้แล้วหนีไปเลย จะทำอย่างไรเล่า หลิ่วหมิงลูบคัมภีร์ในมืออยู่ครู่หนึ่งก็ถามขึ้นมาคล้ายยิ้มแต่ไม่ยิ้มตอนที่ 1086 บันทึกหมิงอวี หือหือข้าเชื่อว่าด้วยพรสวรรค์ของพี่อินฮานจะต้องบรรลุเงื่อนไขของข้าได้แน่ ส่วนเรื่องหอบของหนี ปี้เหยียนหัวเราะหือหือมือเปล่งแสงสีแดงผลึกสีเลือดขนาดเท่ากำปั้นก้อนหนึ่งปรากฏขึ้นมาไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใด ผลึกแก้วใสแวววาวทอแสงสีแดงประหลาดอยู่เรืองๆด้านในมีเส้นโลหิตหน้าตาเหมือนหนอนนับไม่ถ้วนคืบคลานอยู่อย่างเชื่องช้า แลดูลึกลับ นี่คือผลึกยมโลกคำสาปโลหิตพี่ปี้เหยียนหมายความว่า หลิ่วหมิงเหลือบมองผลึกหินแอวบหนึ่ง แต่ไม่ได้เผยสีหน้าตกใจอันใดออกมา ระหว่างทางมาเมืองปี้โยวอแห่งนี้ หลิ่วหมิงได้รู้เรื่องราวของเผ่ายมโลกมาไม่มากก็น้อย เขารู้ว่าผลึกยมโลกคำสาปโลหิตนี่คือสิ่งที่เหมือนสัญญาเวทหรือคำสาบานโลหิตที่เผ่ายมโลกใช้กันมานานแล้วชนิดหนึ่ง พี่อินฮานรู้จักสิ่งนี้นั่นยิ่งดี คัมภีร์เล่มนี้ล้ำค่าอย่างยิ่งเพื่อป้องกันเรื่องไม่คาดฝันไม่สู้ท่านกับข้าสาบานต่อคำสาปโลหิตเพื่อแสดงความจริงใจ ปี้เหยียนเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม ดวงตาของหลิ่วหมิงทอประกายวูบหนึ่ง แต่ไม่ได้ขบคิดนานนักก็พยักหน้าแสดงออกว่าไม่เห็นแย้ง ปี้เหยียนเห็นเช่นนี้จึงโยนผลึกสีเลือดมาตรงหน้าแล้วยกมือขึ้นยิงเคล็ดวิชาสายหนึ่งออกมาทันที ผลึกสีเลือดลอยอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองคนแล้วหมุนอยู่กลางอากาศในทันใด ปี้เหยียนมองหลิ่วหมิงแล้วยกนิ้วขึ้นมาเค้นโลหิตหยดหนึ่งดีดลงบนผลึกสีเลือด ทันทีที่เลือดหยดนั้นสัมผัสผลึกหินสีเลือดก้อนนี้ มันก็กลายเป็นเส้นไหมโลหิตเรียวเล็กเท่าเส้นผมเส้นแล้วเส้นเล่าจอมาหายเข้าไปในผลึกหินทันที ต่อจากนั้นเส้นโลหิตที่ราวกับหนอนยั้วเยี้ยในผลึกหินฉับพลันประหนึ่งมีชีวิต พวกมันเริ่มเคลื่อนไหวในผลึกหินอย่างรวดเร็ว หลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้จึงทำตามเขายกมือขึ้นหยดเลือดหยดหนึ่งลงบนผลึกหิน เมื่อเลือดจมลงไปเส้นโลหิตด้านในผลึกหินก็ขยับเร็วขึ้นอีกหลายส่วนในทันใด ท่าทางเหมือนอึดใจต่อมาจะทลายก้อนหินออกมา ทั้งสองคนสบตากันทันทีแล้วชูฝ่ามือขึ้นฟ้าพร้อมกัน หลังจากเอ่ยคำสาบานตามข้อตกลงผลึกหินสีเลือดที่ลอยอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองคนพลันเปล่งแสงสีเลือดสว่างจ้าแล้วส่งเสียงดัง ปัง จากนั้นแตกสลายไปทันที เส้นไหมโลหิตรูปร่างเหมือนหนอนยั้วเยี้ยพุ่งออกมาจากรอยแตก ม้วนตัวกลายเป็นแสงสีเลือดสองสาย สายหนึ่งแล่นเข้าไปในหน้าผากของปี้เหยียน ส่วนอีกสายหนึ่งบินเข้ามาในหน้าผากของหลิ่วหมิง แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลิ่วหมิงรู้สึกว่าความเย็นที่หนาวเหน็บจนเสียดแทงกระดูกสายหนึ่งไหลจากหว่างคิ้วทะลวงเข้าสู่ร่างแล้วพุ่งสเปะสปะจนไปทั่วร่างของเขา จากนั้นพุ่งหายเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณกลายเป็นผลึกหน้าตาคล้ายหนอนสีเลือดตัวหนึ่งขดอยู่บนแก่นแท้สีดำขาว เขาลองกระตุ้นพลังจิตเล็กน้อยจากทะเลจิตสัมผัสไปแตะหนอนตัวน้อยสีเลือด ผลปรากฏว่าลวดลายหนอนน้อยสีเลือดไม่ขยับราวกับเป็นสิ่งที่ตายแล้ว แต่หลิ่วหมิงสัมผัสลมปราณดุร้ายที่แฝงอยู่ในหนอนน้อยสีเลือดได้อย่างชัดเจน ในเมื่อสาบานเรียบร้อยถ้าเช่นนั้นข้าก็ขอตัวก่อน2 เดือนหลังจากนี้ค่อยพบกัน หลิ่วหมิงประสานมือแล้วเก็บคัมภีร์สีฟ้าในมือไป เขาเหลือบมองกำแพงด้านหนึ่งของห้องลับเหมือนเจตนาแต่ก็ไม่เจตนาแล้วหมุนตัวออกจากห้องลับ หลังจากปี้เหยียนมองส่งหลิ่วหมิงออกจากห้องก็กลับไปนั่งบนเก้าอี้ศิลาอย่างเอื่อยเฉื่อย เขารินชาจิตวิญญาณถ้วยหนึ่งแล้วจิบคำเล็กๆ ในตอนนี้เองด้านในห้องลับก็มีเสียงดังกึก บนกำแพงด้านหนึ่งมีช่องปรากฏขึ้นมา ผู้เฒ่าผมขาวผู้หนึ่งเดินออกมาจากด้านในอย่างเชื่องช้า ใบหน้าของปี้เหยีนไม่เผยสีหน้าประหลาดใจแม้แต่น้อย เขายังคงสนใจแต่ลิ้มรสชาเห็นชัดว่ารู้อยู่ก่อนแล้วว่าคนผู้นี้อยู่ที่นี่ เจ้ามอบบันทึกหมิงอวีให้แก่เผ่ายมโลกที่ไม่รู้ที่มาแน่ชัดผู้นี้ไปง่ายๆเช่นนี้หรือ ผู้เฒ่าผมขาวมองปี้เหยียนคิ้วขาวขมวดพลางเอ่ยขึ้น หือหือคัมภีร์ของเช่นนี้เหมาะนำมาแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นที่สุดแล้ว เพราะมันทำซ้ำได้เป็นพันหมื่นขอเพียงลั่นวาจาสาบานเจ้าก็มีแต่ได้กำไรไม่มีวันขาดทุน บันทึกหมิงอวีนั่นสำหรับข้าจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ หากแลกผู้ช่วยที่แข็งแกร่งมาได้คนหนึ่งสำหรับพวกเราใหญ่ไม่ใช่ได้กำไรครั้งใหญ่ ปี้เหยียนหัวเราะหือหือเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจสักนิด ต่อให้เป็นเช่นนี้อินฮันผู้นี้ก็แค่ระดับแก่นแท้ขั้นต้นตนหนึ่งเท่านั้น จากที่เจ้าเล่า30-40 ปีก่อนหน้านี้พลังก็เพิ่งระดับแก่นเสมือนเท่านั้น ไม่แน่อาจเพิ่งผนึกแก่นแท้ได้ไม่กี่ปีนี้ ระดับพลังยังไม่ทันมั่นคงเลยนะ แลกเปลี่ยนเช่นนี้เจ้าน่าจะขาดทุนไม่น้อย ผู้เฒ่าผมขาวสีหน้ากระตุกไปวูบหนึ่งแล้วแค่นเสียงเหยียนเอ่ยออกมา อินฮานผู้นี้ไม่ใช่ระดับแก่นแท้ธรรมดาเช่นนั้นแน่นอน เจ้าก็รู้ว่าลางสังหรณ์ของข้าแม่นยำเสมอ อีกอย่างก่อนหน้านี้ข้าเคยเห็นเขาลงมือ วิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬที่เขาใช้พลังไม่น้อยจริงๆอีกทั้งยังใช้พลัง คุกมืด ได้แล้วด้วยนี่ย่อมเพียงพอแล้ว ปี้เหยียนดวงตาทอประกายเอ่ยขึ้นมา มีเรื่องเช่นนี้ด้วย ผู้เฒ่าผมขาวสีหน้าเปลี่ยนไปทันที แล้วเอ่ยออกมาอย่างตกตะลึง ทั้งที่ไม่มีวิชาเสริมแต่กลับฝึกฝนวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬจนถึงขั้นปลายได้ เกรงว่าทั่วทั้งยมโลกคงมีผู้ทำได้ไม่กี่คน ทั้งพลังจิตสัมผัสของเขาก็แข็งแกร่งยิ่งนัก เมื่อครู่แม้ไม่เปิดโปงแต่ก็คงรู้ว่าเจ้าซ่อนอยู่ด้านในตั้งนานแล้ว ปี้เหยียนยิ้มน้อยๆเอ่ยต่อ ไม่มีทาง วิชาซ่อนเร้นกายของข้าต่อให้เป็นเจ้าเมืองระดับดาราพยากรณ์พวกนั้นก็ไม่แน่ว่าจะมองออก เจ้าหนูผู้นี้เพิ่งเข้าสู่ระดับแก่นแท้ขั้นต้นไม่นาน ไม่มีทางมีพลังจิตแข็งแกร่งปานนี้แน่ ผู้เฒ่าผมขาวฟังแล้วก็ตกใจระคนคลางแคลง หือหือเจ้าไม่เชื่อก็ช่างแต่พลังของอินฮานผู้นี้ยิ่งแข็งแกร่งก็ยิ่งดี ดูท่าครั้งนี้เจ้ากับข้าจะมีหวังจับเจ้าซอวีหลิงนั่น ปี้เหยียนพูดถึงตรงนี้ดวงตาก็ทอประกายเย็นเยียบอออกแรงกำถ้วยชาจิตวิญญาณในมือ เพลงถ้วยชาในมือถูกเขาบีบจนกลายเป็นผุยผงร่วงโปรยปลายลงไปเบื้องล่าง ผู้เฒ่าผมขาวสีหน้าเปลี่ยนไปมาไม่หยุด ราวกับกำลังใคร่ครวญความหมายในถ้อยคำที่ปี้เหยียนเอ่ยออกมาเมื่อครู่ จุลภาคจุลภาค เมื่อหลิ่วหมิงออกมาจากหอแขกพิเศษก็ไม่มีกะจิตกะใจเข้าร่วมงานประมูลใหญ่อีกต่อไป เขาออกจากหอรุ่ยโยวทันทีตรงดิ่งกลับไปยังโรงเตี๊ยมที่พัก เขาเดินเข้าห้องลับของโรงเตี๊ยม จากนั้นสองมือสะบัดต่อเนื่องแสงสายแล้วสายเล่าหอบธงค่ายกลในมือเขาพุ่งพรวดออกไปปักอยู่รอบห้อง เมื่อวางชั้นจำกัดหลายชั้นติดต่อกันเสร็จ เขาจึงวางใจเดินมานั่งขัดสมาธิตรงกลาง ต่อจากนั้นเขาจึงพลิกมือข้างหนึ่งเรียกคัมภีร์สีฟ้าเล่มนั้นที่ปี้เหยียนมอบให้ออกมา บนปกเขียนตัวอักษรโบราณขนาดใหญ่ไว้สี่ตัวว่า บันทึกหมิงอวี เขาพรูลมหายใจแผ่วเบาแล้วพลิกเปิดคัมภีร์ ตัวอักษรขนาดเล็กกับภาพวาดอันชัดเจนที่เรียงรายเป็นแถวอยู่บนหน้ากระดาษดึงความสนใจทั้งหมดของเขาไปทันที เวลาเคลื่อนผ่านไปทีละน้อย หลังจากนั้นหนึ่งชั่วยามหลิ่วหมิงก็ปิดคัมภีร์แล้วแหงนหน้า ใบหน้าเผยสีหน้าครุ่นคิด เนื้อหาในคัมภีร์มีไม่มากอีกทั้งเขาฝึกฝนวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬมาจนถึงขั้น6แล้วก็ดูเหมือนไม่พบอุปสรรคแต่ประการใด จึงอ่านเนื้อหาด้านในรวดเดียวจบได้อย่างรวดเร็ว เขาตัดสินได้ว่าสิ่งที่บันทึกอยู่ในคัมภีร์เล่มนี้เป็นข้อคิดในการฝึกฝนวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬจริง ในนั้นมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิชานี้บางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกพบทางบรรลุ หลายจุดที่ก่อนหน้านี้ไร้รายละเอียดก็ถูกยกขึ้นมากล่าวทีละเรื่อง ทำให้เขาคิดต่อได้มากมายหลายสิ่งนอกเหนือจากนี้ในนั้นยังมีเคล็ดลับการใช้วิชานี้อีกจำนวนหนึ่งกับข้อคิดเห็นมากมาย ล้วนทำให้เขาได้เปิดหูเปิดตา แต่วิชาเสริมของวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬที่บันทึกอยู่ในนั้นกลับทำให้เขาไม่เข้าใจอยู่บ้าง คัมภีร์กล่าวไว้ว่าเมื่อฝึกฝนวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬจนถึงระดับสูง แต่ละช่วงจะต้องผสานของภายนอกจำนวนหนึ่งเข้าไปในวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬจึงจะทะลวงอุปสรรคทำให้พลังเพิ่มขึ้นมากได้ ผสานของภายนอกเข้าไปที่แท้เป็นเช่นนี้เองข้าเข้าใจแล้ว เนื่องจากคัมภีร์วิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬเล่มนั้นที่เขาได้มาเมื่อครั้งโน้นเคยเอ่ยถึงการอาศัยสิ่งภายนอกช่วยมาก่อนแล้ว ดังนั้นเมื่อคัมภีร์กล่าวเช่นนี้หลิ่วหมิงจึงไม่แปลกใจนัก มีบันทึกไว้ในส่วนของวิชาเสริมว่าเมื่อครั้งราชายมโลกหมิงอวีฝึกฝนวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬเขาผสานสมบัติแห่งฟ้าดินอันล้ำค่าจำนวนมากเข้าไปในวิชาจึงทำให้พลังของวิชานี้เพิ่มขึ้นมาก สมบัติของยมโลกหลายชนิดนี้หลิ่วหมิงรู้จักอยู่เพียงอย่างเดียวก็คือสมบัติที่ชื่อว่าหยกกระดูกเพลิงเหมันของสิ่งนี้ล้ำค่าอย่างที่สุดได้ยินมาว่าเป็นวัตถุดิบจิตวิญญาณธาตุหยินที่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแกร่งได้ชนิดหนึ่งไม่ปรากฏในยมโลกมาหลายร้อยปีแล้ว ส่วนสมบัติแห่งฟ้าดินชนิดอื่นแม้แต่ได้ยินยังไม่เคยได้ยิน แต่ดูจากชื่อของพวกมันก็มองออกว่าน่าจะเป็นธาตุหยินทั้งสิ้น ในเมื่อวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬผสานสมบัติธาตุหยินเหล่านี้เข้าไปได้ ก็น่าจะผสานของภายนอกอย่างอื่นได้เช่นกัน หลิ่วหมิงครุ่นคิดอยู่เนิ่นนานก็เอ่ยพึมพำออกมา เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาก็พูดจริงทำจริงหยิบสมบัติแห่งฟ้าดินธาตุหยินอันล้ำค่าหลายชนิดท่ามกลางของบรรณาการของเมืองฮันสุยออกมาทันที ในเมื่อขายยากนักก็เอามาทดลองเองเสียเลย หลิ่วหมิงหยิบหญ้าจิตวิญญาณสีดำสนิทดั่งหมึกต้นหนึ่งขึ้นมาเป็นอย่างแรก มันก็คือหญ้าพูดยมโลกต้นหนึ่งในของบรรการเมืองฮันสุยนั่นเอง สิ่งนี้มีปราณหยินแฝงอยู่เข้มข้นอย่างที่สุด บางทีอาจใช้ได้ เขายกมันขึ้นมาสำรวจตรงระดับสายตาครู่หนึ่งแล้วถูฝ่ามือทั้งสองข้าง ปราณสีดำทะลักออกจากกลางอกหญ้าพูดยมโลกต้นนี้ไว้ด้านใน ฉึบ เสียงแผ่วเบาดังขึ้นครั้งหนึ่ง ย่าพูดยมโลกถูกขยี้แหลกในพริบตา หลิ่วหมิงสีหน้าเคร่งขรึมรีบทำตามวิธีการที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ ทดลองผสานพลังจิตวิญญาณอันเย็นยะเยือกในย่าพูดยมโลกเข้าไปในลมปราณสีดำพลุ่งพล่านของวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬ สองชั่วยามหลังจากนั้นปราณสีดำบนร่างเขาก็สลายไปช้าช้าลมปราณหนาวเย็นส่วนหนึ่งของย่าพูดยมโลกผสานเข้าไปในวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬแต่แทบไม่มีผลทำให้พลังของวิชาเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ดูท่าย่าพูดยมโลกนี่จะไม่เข้ากับวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬนัก หลิ่วหมิงพึมพำกับตนเองจากนั้นหยิบกล่องหยกสีดำใบหนึ่งบนพื้นขึ้นมาด้านในกล่องมีผลึกคล้ายหยกสีดำก้อนหนึ่งวางอยู่ ปราณดำสายหนึ่งผุดจากมือโอบผลึกหยกดำก้อนนี้ไว้ด้านใน3 วันหลังจากนั้นหลิ่วหมิงไล่ทดลองวัตถุดิบล้ำค่าในของบรรณาการไปได้ 7-8 ชนิดแต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่น่าพอใจนักมีเพียงผลึกผนึกโลหิตรัตติกาลชนิดเดียวที่ผลลัพธ์นับว่าไม่เลว แต่หากต้องการเพิ่มพลังวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬให้ได้มากย่อมต้องการผลึกผนึกโลหิตรัตติกาลจำนวนมากในมือหลิ่วหมิงมีเพียงก้อนเล็กๆก้อนเดียวเท่านี้แล้วยังเป็นหนึ่งในของบรรณาการที่เมืองฮันสุยมอบให้ราชายมโลกอีกเห็นชัดว่าราคาคงไม่ธรรมดา หากคิดจะอาศัยผลึกผนึกโลหิตรัตติกาลนี้ยกระดับพลังของวิชามังกรพยัคฆ์ทมิฬคงเป็นไปไม่ได้อย่างสิ้นเชิง หรืออุตส่าห์เสียสิ่งแลกเปลี่ยนไปมากมายเช่นนั้นกว่าจะได้บันทึกหมิงอวีเล่มนี้มาแต่ดันใช้ประโยชน์ได้แค่ไม่เท่าไรหลิ่วหมิงได้แต่ส่ายศีรษะยิ้มขมขื่น บางทีวันหน้าอาจค่อยๆหาสมบัติอย่างอื่นมาลองอีกได้แต่ปี้เหยียนจำกัดเวลาให้เขาเพียง2 เดือนเท่านั้น ใช่แล้วหลิ่วหมิงดวงตาเป็นประกายฉับพลันคิดบางสิ่งออกเขาโบกมือครั้งหนึ่งน้ำเต้าสีดำขนาด1 ชือกว่าใบหนึ่งปรากฏขึ้นในมือด้านในอัดแน่นไปด้วยหยดพลังวารีแม่น้ำมืดเกือบพันหยดที่เขาเสียเวลาลำบากตรากตรำกลั่น20 ปีเต็มๆ